สวัสดีครับช้างทดลองครับแมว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  แมว แมวแมว สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้เช้านะครับต่อจากเมื่อวานนะครับผมท็อป 10 นะครับตอนนี้มาถึงอันดับที่ 5นะครับอันดับที่5คือ อันนี้ครับ MacBook Pro อะไรวะ Mid 2012 ครับผมอันนี้ผมซื้อมาปีนี้นะครับซื้อมาจากเพื่อนครับซื้อมาเป็นมือสองผมซื้อมาในราคาไม่บอกดีกว่าเนาะรู้ได้เลยว่า มันเป็นของมือสองแล้วก็มันไม่มีขายในเมืองไทยก็คือ ให้ดูครับ คีย์บอร์ดเป็นญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นบางตัวบางอย่างนะครับอย่าง underscore หรือว่า at sign นะครับ จะไม่ได้อยู่ในคีย์บอร์ด ไม่ได้อยู่ตามที่คีย์บอร์ดที่เราคุ้นเคยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใช้คีย์บอร์ดตรงนี้ครับผมจะต่อคีย์บอร์ดอีกอันหนึ่งไว้นะครับผม อันดับที่6ก็คือ Final Cut Pro ใช่ไหมครับผมตัดสินใจที่จะลอง Final Cut Pro ครับผมเพราะว่า ถ้า MacBook Air เนี่ยครับ <coughs> ผมคิดว่ามันจะไม่ work นะครับสำหรับ Final Cut Pro เนี่ยผมดูในข้อมูล อินเทอร์เน็ตแล้วเขาบอกว่ามันจะกระตุกนะครับแต่ว่า อันเนี้ยมันจะมี graphic card ที่โอเคอยู่นะครับมันจะไม่กระตุกนะครับ <coughs> ผมก็เลยลองดูครับไม่ให้ลองดูผมก็เลยลอง Final Cut Pro ดูก็โอเคนะครับก็อันดับที่ 5 เป็น MacBook Pro โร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 ครับปุ่ม ต่อเลยนะครับต่อเลยก็คือ อันดับที่ 4นะครับก็คือ <laughs> งงไหมครับ มันอยู่ในนี้ครับ มันเป็นแรมนะครับ แรม 16 กิกะไบต์นะครับผมซื้อมาเดี๋ยวผมแปะไว้ในวิดีโอ ตรงนี้แล้วกัน ผมซื้อมาแล้วก็ติดตั้งไปแล้วครับ สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มครับ ผมซื้อมาจาก Amazon ญี่ปุ่นมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ให้เขาส่งมาแบบธรรมดา ส่งมาแบบธรรมดาใช้เวลา มาถึงประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ราคาก็ไม่แพงแล้วก็ผมกลัวที่สุดก็คือ มันซื้อมาแล้วเข้าไม่ได้หรือไม่ก็ใส่ไปนานๆแล้วก็จะมีแบบเหตุการณ์ คือสมัยก่อน Windows ตอนนี้สมัยนี้ผมไม่รู้นะครับ Windows จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนตอนสมัยสัก Windows XP อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเล่น XP อยู่นะ ผมใช้ XP อยู่ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเพิ่มแรมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแบบว่ามันไม่เข้ากับ เขาเรียกว่าอะไรบอร์ดอะคือมันต้องมีหาคู่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแล้วผมก็ไม่เคยหาเจอนะครับ ส่วนใหญ่จะ เล่นสักพักนึงเป็นเหมือน เล่นหนักๆเข้าไปก็เป็น blue screen ไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ย จะเจอบ่อยนะครับ เจอบ่อย ผมก็เลย เรื่องแรมนี่ผมกลัวมากนะครับ ว่ามันจะไม่เข้ากับบอร์ดเราหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับ แต่ใช้มายังไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่มีปัญหานะครับ แล้ว ไงต่อแล้วไงต่อ โอ้สี่ก็เดี๋ยวเรามากลับมาดูก่อนว่าไม่ใช่กลับมาดู เราก็มาดูว่าวันอันดับ 10 ถึง 4 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม อันดับ 10 ก็คือ Kindle Fire นะครับ 9 ก็คือแก้วมักครับนะครับ ผมบอกว่าทนความร้อนใช่ไหม <laughs> คงความร้อนนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ไม่ใช่ทนความร้อนนะ อันดับ 8 ก็คือเป็นพัดลมนะครับ อันดับ 7 ก็เป็นจอมอนิเตอร์ของ Samsung นะครับ แล้วก็เป็นอันดับที่ 6 ก็ Final Cut Pro นะครับ อันดับที่ 5 ก็คือ MacBook Pro นะครับ อันดับที่ 4 ก็จะเป็น RAM นะครับผม โอเค ต่อไปเป็นอันดับที่ 3 คือ PlayStation 4 ครับผม Slim นะครับ1 เทราไบต์นะครับ Jet Black อันนี้นะครับค่อนข้างผมว่านะ ค่อนข้างอยู่ต่ำนะครับ อันดับที่ 3 เนี่ยอยู่ต่ำมาก เพราะว่ามันเพิ่งซื้อมาครับ เพิ่งซื้อมา ผมก็เลยยังไม่ได้ แบบว่าโอ้แม่เจ้าดีมากอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ผมติดเกมจริงๆครับ มีอยู่แค่เกมเดียวนะครับ ก็คือเกมบ้าน <laughs> แต่ว่าผมติด เกมไอ้นี่มากนะครับผมสนุกมาก ภาพสวยมาก สำคัญก็คือยังไม่ได้ผ่อนเลยนะครับ ยังไม่ได้เริ่มผ่อนเลยครับผม โอเค อันดับมาแล้วครับ อันดับ top 3 นี่ไปมาแล้วนะครับ อันดับ 3 คือ PlayStation นะครับ <coughs> อันดับต่อไปคืออันดับ 2 อันดับ 2 ก็คือ เห็นแวบๆแล้วใช่ไหม iPhone 6 iPhone SE นะครับผม อันดับที่ 2 นะครับ ทำไมเจ้าตัวนี้มาถึงอันดับที่ 2 ได้ เพราะว่ามันช่วยผมได้ทำ YouTube เยอะมากเลยครับ อันนี้ไม่ใช่สคริปต์นะครับ <laughs> ก็เป็นโทรศัพท์ด้วยนะครับ แล้วก็คือทำได้ทุกอย่างอะดู YouTube ดูเว็บไซต์ เล่นเกม เล่น Facebook เล่น Line เล่นอะไร เล่น Instagram เล่นแชท โอ้ย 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 เยอะแยะไปหมด ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ทวีต เล่นฟุตบอล เล่นบาสเกตบอล โอ้แม่เจ้า แล้วอีกอย่างนึงก็คือเราได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับ iPhone SE ด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอเพื่อนๆ น้องๆ ที่ดูอยู่เนี่ยนะครับ เหตุผลที่ มันอยู่สูงมากนะครับผม ซื้อแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มครับ คุ้มนะครับ คุ้มมากๆ ผมติดไอ้นี่อยู่ติดเกมไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ อันนี้ แอปเกมเนี้ย มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยคงคิดว่าไม่ถ้าคนน้องๆเล่นคงไม่สนุกนะครับ แต่ผมติดงอมงำครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ตัวเนี้ย น่ากลัวมาก เกมมันโคตรน่ากลัวเลยนะครับ ต่อไปเป็นอันดับที่หนึ่ง ต่อไปเป็นอันดับที่หนึ่งแต่ว่าก่อนที่จะเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็สิ่งของที่น่าสงสารที่ยังไม่ได้ติด top 10 นะครับ เดี๋ยวมาที่ผมคิดว่าน่าจะอยู่สัก 11 12 เนี่ยครับไม่ใช่พิซซ่าคอมพานีนะครับ อันดับที่ 11 หรือ 12 ครับ ไม่ใช่ 11 12 นะครับ เดี๋ยวผมนำเสนอนะครับ นี่ครับ เต็น Micro Muff Micro Muff ที่ติดกล้องนะครับ จริงๆแล้วมันต้องติดตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ติดไปเลย นะครับกันลมก็คือกันลมนะครับคือแปะไว้ตรงไมค์ของกล้องนะครับแล้วก็พอลมมันตีปุ๊บมันก็จะไม่บึบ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 นะครับโอเคไหมอันนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับอันนี้ที่ผมถูกใจก็คือ คนที่ทำคือเขาเรียกว่าอะไรนะแบรนด์ที่เขาทำอ่ะน่ารักมากนะครับน่ารักมากเขาอยู่ ผมจำประเทศไม่ได้แล้วนะครับส่งมาจากประเทศเขาเลยนะครับแล้วก็กล่องเขาน่ารักมากนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะครับ อันนี้คือ อันดับ11หรือ12เนี่ยนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็คือ Joby นะครับ Gorilla Pod นะครับ อันนี้ครับไม่ได้ติดใน top 10 นะครับอันนี้ซื้อมา จาก Zoom Camera ครับผม Zoom Camera อยู่ที่ อะไรวะเมกะบางนานะครับ Gorilla Pod นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างติดใจตรงนี้ครับมัน มีเลเวลอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับมันมีเลเวลอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็โอเคแล้วแต่ว่าผมติดใจตรงนี้ครับ2จุดนะครับ ตรงนี้ เป็นบอลนะครับ2 one touch มากนะครับ แค่กดตรงนี้ครับเดี๋ยวดูนะ เนี่ยครับอันนี้เราไปติดที่กล้องนะครับตูดกล้องแล้วก็ เราไม่ต้องมาขันเขินอีกอ่ะ ปึ๊บใส่ปึ๊บอยู่เลยนะครับอยู่ stop เลยนะครับไม่ขยับเลย แล้วก็ ถือง่ายเบาด้วยอะไรด้วยนะครับ Gorilla Pod ครับ อันดับที่ 1นะครับผมเอามาโชว์ให้ดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเอารูปนะครับหามาจากอินเทอร์เน็ตมาแปะแล้วกันนะครับ อันดับที่1คือ Canon นะครับผม G7x ครับผม เป็นที่หนึ่งนะครับผมเย้ เย้ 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 เจ้าตัวนี้ครับเหตุผลที่ผมเลือกเป็นอันดับที่หนึ่งคือถ้าเราไม่มีเจ้าตัวนี้นะครับผมคงไม่ได้ทำ YouTube ด้วยนะครับ คืออยู่กับผมตลอดเวลาครับเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็มันเป็นกล้องที่แบบผมคิดว่าคุณภาพดีมากนะครับคือ อย่างผมเนี่ยผมจะไม่รู้เรื่องกล้องไม่รู้เรื่องแสงนะครับไม่รู้อะไรเลยแต่เจ้าตัวนี้ปรับให้หมดนะครับก็คือหมุนไปที่ถ่ายวิดีโอแล้วก็กดปุ่มวิดีโอครับผมไม่ได้ตัดแต่งคือจัดเขาเรียกอะไรนะเซตแต่งเติงอะไรต่างๆในเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูยังไงดีวะแล้วก็มีจอแบบฟึบออกมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูละกันนะครับเดี๋ยวไปสลับกับ iPhone ก่อนละกันนะครับโอเค เอานะครับผมเดี๋ยวผมเปิด กล้องให้ดูนะครับผมเนี่ยครับกระทัดรัดมากเลยนะครับเห็นผมไหมก็คือปรับเปิบอะไรต่างๆก็มีนะครับแต่ว่าผมไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ที่ผมชอบก็คือไอ้โจตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้ก็คือจอนะครับจอเวลาผมจะถ่ายไปข้างหน้าเนี่ย ผมก็จะถืออย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเห็น นะครับแล้วก็กดเลยเป็นทัชสกรีนนะครับจะโฟกัสตรงไหนก็กดได้เลย นะครับแล้วจะมาถ่ายเซลฟี่ล่ะปึ๊บ ก็ flip มาเลย flip นี่ครับ Canon G7x จริงๆแล้ว มีเขียนว่า G7x ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเขียนว่า Canon นะครับโอเค กลับสู่สภาพเดิม กลับมาแล้วนะครับผมก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ top 10 นะครับสำหรับผมนะครับที่ซื้อมาปี 2016 นะครับก็อันดับที่ 1 ก็จะเป็นกล้องนะครับกล้อง Compact Digital Compact Digital เนาะ Digital Compact อะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือกล้องนั่นแหละชอบมากนะครับอยู่ทุกวันทุกเวลาอยู่ในกระเป๋าผมนะครับ แล้วก็คิดอะไรออกก็จะมาถ่ายนะครับเป็นกล้องที่คือภาพออกมาสวยด้วยล่ะครับผมจริงๆแล้วมันปรับได้ถึง60 เฟรมนะครับแต่ว่ามันเกินไปสำหรับผมนะครับแล้วผมก็เลยคิดว่า30 เฟรมเนี่ยแหละกำลังดีอยู่นะครับ1080 30 นะครับแต่ว่าเวลาผมจะ เอาออกไปใน YouTube ก็ให้บีมมาลงมาเป็น720นะ720 HD ครับ เพราะว่าไฟล์มันจะเล็กลงนะครับผมโอเคก็ดีใจด้วยกับ ทุกๆสิ่งของนะครับที่เข้ามาอยู่ในอันดับที่ ก็คือถ้าผม คือทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับ YouTube นะครับที่ผมถ่ายทำนะครับเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ใน top ส่วนใหญ่จะอยู่ใน top 10 นะครับเพราะว่า ผมเพิ่งเริ่มด้วยนะครับก็เลย ต้องซื้อนะครับซื้อปีนี้ก็คือ เริ่ม YouTube ปีนี้ก็ต้องซื้อปีนี้นะครับก็เลยมาเป็นขึ้นมาเป็น top 10 อยู่ในปีนี้นะครับโอเคก็ น่าจะนะครับปีหน้าปี 2017 ประมาณสักสิ้นปีเดี๋ยวผมน่าจะมาจัดอย่างนี้ใหม่นะครับเพราะว่า ปีหน้าก็คงต้องซื้อของมาอะไรมานะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีแล้วนะฮะไอ้พวกกล้องหรืออะไรต่างๆนะครับผมคิดว่านะไอ้พวกคอมนะครับเพราะว่ามันครบแล้วนะครับคราวนี้ก็คือ อะไรที่แบบ ก็ติดตามดูแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว จบแล้วครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งกับหมู เอ้ยไม่ใช่ช้างทดลองแต่ว่าพรุ่งนี้หมูทดลองนะครับ กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับบาย เซคิว
Get up! Get up! Get up! Get up!